สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สุคนนะครับวันนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องวันนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นยำบักม่วงครับพี่น้อง ช่วงบ่ายๆครับโอ้ยเป็นตาส่วงคักครับพี่น้องสีสันเป็นตาแซ่บขนาดครับ เอาบ่หลายอย่างครับพี่น้องยัดอย่างเดียวครับมาแซ่บๆบ่าวต้อมกันครับ โอ้ย โอ้ยเป็นตาเผ็ดขนาดครับพี่น้องสีสัน อืม ตอนพริกพี่น้อง อืม คำแรกแหกมาครับพี่น้องคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับยัดครับ คำปูมๆพี่น้อง อืม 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 แซ่บขนาดพี่น้อง เบิ่งสิบ่เผ็ดพี่น้องโอ้ย ใส่เป็นพริกสดนำพี่น้อง อื้อ สดสองคำเกือบครึ่งหนึ่งพี่น้อง อืม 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 ลองครับมา ข้าวกล้องของปลา เออ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะป้าปาลุงลุงหน่อย ฝากอะไรนะป้าป้าเลย ฝากกดติดตาม ช่องป้าป้าด้วยนะ ใช่ไหม เดี๋ยวไปเรียกของป้าป้าสิ กระจกค่ะ เอาไว้เนี่ย ลูกก็ต้องเอาพี่น้อง คลิปก็ต้องถ่ายอืม อืม อืม
อะไร
ของป๊าป๊าลูกนะ เก็บไว้
อะไร
ตื่นตื่นนอนใหม่ครับพี่น้อง ลูกสาว อืม มาเนี่ยมาเนี่ย ไปยืนเบิ่งของกล่องพี่น้อง แซ่บคักครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ครับขอฝากเพื่อนๆพี่สู่ผู้สุขคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ